เบิดบุญว่าซั่นผู้เฒ่า คำว่าเบิดบุญวายชน ตายก็หมายถึงว่า เป็นวาระอันร่างกายเกิด แก่ เกิดแก่ตาย วาระที่สามของชีวิตทุกคนเกิดมาเป็นจั่งซี้ แล้วก็ผู้มันผู้มีชีวิตอยู่ก็มาแสดงออกถึงความเป็น ญาติธรรมเป็นญาติในสายเลือดโลหิต เป็นญาติธรรมที่เกิดมาร่วมโลก ได้มาแสดงออก แล้วก็มารำลึกถึงคุณงามความดีซึ่งมีต่อกัน และก็เพื่อเป็นการแสดงความ เคารพนับถือแก่ผู้ยังมีชีวิตอยู่คือญาติ เป็นลูกเป็นหลานเป็นอ้ายเป็นเอื้อยของผู้ที่ละจากโลกนี้ไป อันนี้คือการแสดงออก ถึงความอยู่ร่วมกันในชุมชนในหมู่บ้าน ใน เขตที่ ไกลไกลพอไปมาได้ เป็นหน้าที่ที่พวกเราเกิดขึ้นมากะ มีการอยู่ร่วมกันพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าว่าเมื่ออยู่ร่วมกันก็ต้อง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เสมือนกับ ร่มเงาห่มเงา เหมือนกับคำโบราณ พ่อแม่เฮา เคยเว้าแล้วก็เฮาก็เคยได้ยินมา <coughs> ที่ครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าว่า คันสิไปทางหน้าคันสิไปทงกว้างให้หาห่มบังหัว คันสิเที่ยวทางไกลไทถงให้มีพร้อม คันสิไปทางหน้าให้หาทิ้งบังใหญ่ คันสิ ขึ้นต้นไม้ให้หาทางปองลง คันสิไปทางหน้าให้เหลียวหลังเบิ่งสากร คันมาโลดทูดเท่าเศร้าถอนยาสิไป เที่ยวทางเบิ่งเหิงหลายมันสิคำ มัวแต่กินหมากว่ามันสิสาคำทาง อันนี้คือคำโบราณเว้า เป็นปริศนา เป็นขอธรรมที่เว้า เป็นกาบเป็นกรให้ขอคิดเอิ้นว่า ขั้นที่เที่ยวขั้นที่ไปตรงกว้างให้หาห่มบังหัว ห่มเงา บังกันลมเอิ้นว่าห่ม เฮาเอิ้นว่าห่มไม้ ห่มคือลมเงา แต่ว่า ลึกไปกว่านั้นคำว่าห่มนี่ เพิ่นก็แจกออกไปว่า ห่มเงาถ้าเป็นลูกเต้ากะ ห่มเงาจากพ่อแม่พ่อแม่เป็นห่มเงาของลูกเต้า ได้เพิ่งผ้ายามยากยามทุกข์ยามลำบากเพิ่นคอยปกปักปกรักษาดูแลคุ้มครองตะน้อย อาศัยพ่อแม่ ฮ่มเงาของพ่อแม่นี่อบอุ่น ยามลำบากตั้งแต่น้อยๆมากะจนฮอดพ่อแม่จากไป จึงว่าเวลาคันพ่อแม่ตายไปบ้านเฮาโอ้ยเบิดฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร ตายแล้ว บ้านเฮาสิได้ยินสิได้เว้าจังซี่ หมายถึงว่าพ่อแม่เหมือนกับฮ่มไม้ใหญ่ที่ปกปักคุ้มครองลูกหลาน นี่เพิ่นเรียกว่า คนเราเกิดมามีฮ่มเงา นอกจากนั้นก็ ฮ่มญาติพี่น้อง พี่น้องนี่ก็เหมือนญาติ ฮ่มญาตินี่ทำให้มีความ อบอุ่นและก็ เป็นสิ่งที่บ่เงียบเหงา แม้นว่า พ่อแม่พี่พ่อแม่ปู่ย่าตายายจากไปก็มีพี่น้องญาติพี่น้องเป็น สิ่งที่คอย ให้กำลังใจคอยที่เป็นที่ปรึกษา ยามมีกิจการก็ซอยเหลือเรื่องสิล่ะมีกิจการงานไกลปานใดก็ได้มา มาจากคนละอำเภอคนละจังหวัด นะฮ่มญาติพี่น้องเพิ่นว่านี่คือฮ่มญาติพี่น้อง มันสร้างความ ให้เกิดบ่ให้เกิดความเงียบเหงา เพิ่นจะว่านี่คือฮ่มอีกชนิดหนึ่ง บ้านก็ฮ่มครูบาอาจารย์ ฮ่มเงาครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์นี่สอนลูกศิษย์ให้ได้ดี ในสิ่งที่ดีให้ดำเนินชีวิตในทางที่ดีการมีครูบาอาจารย์ก็เป็นสิ่งที่ ง่ายต่อการที่ ก้าวหน้าในกิจการงานต่างๆมีคนซอยสู้ค้ำ แม้แต่จะทำการกิจการงาน ต่างๆ ที่คิดว่าจังไดก็ฮอดพ่อฮอดแม่นี่คือว่าเฮาอาศัยฮ่มเงาศาสนาพระธรรมคำสอนเฮาเป็นชาวพุทธ ถ้าบ่มีฮ่มเงา เหล่านี้ จิตใจเฮาก็บ่มีที่พึ่งนี่คือที่ว่าที่พึ่งฮ่มเงา บ่มีว่าคือชาวพุทธเฮานี่ล่องพ่อแม่ตาย บ่เอาครูบาอาจารย์ไปสวดเอาไปถิ่มซื่อๆเอิ้นพี่เอิ้นน้องมา พากัน เอาไปถิ่มซื่อๆเผานี่หมู่เฮาบ่เฮ็ดกัน โดยเฉพาะชาวพุทธบ้านเฮานี่เฮ็ดจังซั่นก็บ่ได้บ่อิ่มใจบ่สุขใจบ่พอใจ อย่างน้อยก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ นี่ล่ะเอิ้นว่าฮ่มเงาศาสนา ค้ำชูดูแลส่ง ในปัจจุบันก็ส่งไปสู่สัมปรายภพข้างหน้า นี่เพิ่นว่า คันสิไป เที่ยวทางเบิ่ง ให้หาห่มบังหัว คันสิไปทางไกลไถ่ถงให้มีพร้อม ความหมายตัวนี้หมายความว่าสิไปทางไกล พระพุทธเจ้าเว้าในศาสนาว่า คนเฮาเกิดมาเกิดแก่เก็บตายขึ้นสิล่ะ เฮามาแสดงออกคือคุมื้อนี้คือ เอ่อคุณยายคือโยมแม่ของ เอ่อ สมัยจังสิจากไป แน่นอนว่าคนจะเป็นจังซี่ จากนี่คือร่างกายแตกสลายดับ แต่ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าวิญญาณมันบ่ได้ตายนำ มันก็ไปตามยถากรรมบุญและบาป อ่า ที่ส่งไปหรือเจ้าของเฮ็ดไว้หรือญาติส่งให้ เพราะนั้นเพิ่นจะว่า คันที่เที่ยวทางไกลไทยถงให้มีพร้อม คำว่าไทยถงมีพร้อมคือเฮาเตรียมพร้อมหรือยัง เที่ยวทางเบิ่งให้หาทิ้งบังไง เตรียมไว้หรือยัง เสบียงทาง เฮาสิบ่ขาดเขินกลางทาง เมื่อเดินทางไกลต้องมีพร้อม อ่า เสบียงทาง เครื่องอยู่ของใช้ เงินคำกำแก้ว ที่พักผ้าอาศัย อ่า จึงมีการว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาสร้าง วิหารเจดีย์ อิหยังต่างๆนั่นคือหมายถึงว่าที่พึ่งของเฮา ที่ยึดเหนี่ยวเมื่อไปจากโลกนี้แล้ว อย่างน้อยๆเพิ่นว่า เฮาบ่ทันเห็นก็เชื่อไว้ก่อนว่าเพิ่นว่า ว่าโลกเบื้องหน้ามีคนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สร้างวิหารลานเจดีย์อาจจะได้วิมานอันงดงามอยู่ สะสมคุณงามความดี ถวายทานไปมากอาจจะบืดอยู่อึดกิน บ่ต้องได้มาขอลูกหลาน เฮาเห็นว่าบางคนเก็บไข้ได้ป่วยมา มาถามหักไม้ใส่หม้อพอดว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยากได้กองบุญกองบวชบ่ได้กินข้าวนำว่า อันนั้นหมายถึงว่าเฮาเตรียมไปบ่ดี บางคนตายไปแล้วอีพ่อแม่ข่อยคือมิตรดี อันนั้นคือเพิ่นเตรียมไปดี หนึ่งพ่อแม่เฮาเตรียมไปดีบ่ต้องมาถามลูกหลาน แล้วก็ลูกหลานคือฮอดทุกปี บ่จำเป็นจะต้องให้พ่อแม่มาถาม ฝากไว้ให้ทันทีคือทำบุญให้ เมื่อนึกถึงยามใด ก็ทำบุญให้ยามนั้น จึงบ่ต้องได้ถาม ถ้าบางคนโดนไปบันได้ถาม พอถามจังไดบ่เฮ็ดจักเทื่อตายไปแล้วตัวไปเอิ้นเพิ่นมาหยังผะ บาดยามป่วยไข้มาบานไปหักไม้ใส่หม้อเพราะว่าเพิ่นอยากได้ กองบุญกองบวชนำแน่ มันหมายถึงว่าเตรียมเสบียงบ่ บ่ดีมันเบิดกลางทาง โบราณจึงว่า คันสิไปทางหน้าหาทิ้งบังใหญ่ คันสิเที่ยวทางเบื้อง ให้หา เครื่องเสบียงให้ดี คันสิขึ้นต้นไม้ให้หาทางปองลงพะนะ หมายความว่า เมื่อเฮาชีวิตเฮาเกิดขึ้นมา ตอนนี้สูงอายุสูงวัยมาแล้ว ส่วนมากนั่งอยู่นี่ก็หลักห้าสิบขึ้นไปส่วนมาก ตัวนี้หมายถึงขึ้นสูงแล้ว คันตะเวนก็บ่ายสามแล้วบาดนี้ อีกบ่นานแต่เป็นมื้อใดแล้วจะเป็นมื้อของเฮาเนาะ สิไปนอนคือกันกับยาย เมื่อเป็นสั้นเพิ่น ให้เตรียมตัวไว้ บัดเวลาถึงเฮาเฮาพร้อมสิไป พร้อมสิไปลูกหลานเสียนำบ่เฮ็ดนำ บ่ได้เงิดเพราะว่าเฮาเฮ็ดไปพร้อมไว้ดีแล้วจังซี่นะ บ่ต้องห่วงว่าเขาสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดว่า คันสิไปทางหาหน้าให้เหลียวหลังเบิ่งสากร คันมาลูดทูดเท่าเศร้าถอนยาสิไปโบราณว่า ถ้าสิไปทางหน้าให้เหลียวหลังเบิ่งสากรเฮ็ดหยัง ต้องพิจารณา ชีวิตเกิดขึ้นมานี่เฮาเฮ็ดดีส่ำใด คนเฮาบ่ได้เฮ็ดดีมาตลอดเฮ็ดชั่วบ้าง เพิ่นจึงให้เอาว่าเอาประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นมาพิจารณาว่า เฮาพลาดหยังบ่ที่ผ่านมาเฮาอาจจะเว้าผิดบ้างเว้าถูกบ้าง ควรปรับปรุงแก้ไขบ่ เฮาอยู่ในชุมชน บ้านเมือง เฮาควรจะปรับตัวให้เข้ากับบ้านเมืองถ้าสิเอาใจคนอื่นให้คนอื่นยอมรับเฮาได้เฮาก็ต้องเปิดใจกว้าง ยอมรับคนอื่นได้คนอื่นจึงสิยอมรับเฮาได้ เมื่อเฮามีใจ ให้ใจแก่เขาได้เขาก็ให้ใจแก่เฮาได้ คันสิไปทางหน้าให้เหลียวหลังเบิ่งสากร คิดว่าสิไปทางหน้าอนาคตเฮายังอยู่ไกล เฮาก็ต้องพิจารณาเอา ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา เป็นเครื่องปรับปรุงแก้ไข คำเว้าคำจาการกระทำต่างๆและต่อไปเฮาก็สิเป็นที่รักของหมู่ของชุมชน ของครอบครัวแต่คิดว่าอยู่ในครอบครัว กับลูกกับเมียจังซี่เฮ็ดไปแล้วบางอย่างมันทะเลาะเบาะแว้งกันก็ต้องไปตรวจสอบเจ้าของก่อน ว่าเฮาพลาดผิดพลั้งบ่เพิ่นเพิ่นจึงว่า คันมันลูดทูดเท่าเศร้าถอนยาสิไปคันมันทะเลาะเบาะแว้งกันบ่ดี บ่แม่นสิ่งที่ดีเกิดความแตกแยกสามัคคีจึงว่า เพิ่นจึงให้พิจารณา เอาบทเรียนชีวิตเกิดขึ้นมามาพิจารณาแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขดำเนินไป อันนี้คือคำโบราณ โบราณเพิ่นเตือนสติผู้ที่ ยังมีชีวิตอยู่เพื่อจะ ก้าวไปสู่สัมปรายภพข้างหน้าเอิ้นว่าเตรียมตัว เอิ้นว่าเตรียมตัวให้พร้อม อย่างหนึ่งเพิ่นใช้ว่าเตรียมตัวก่อนไปเตรียมใจก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมแบงก่อนทาน เตรียมการก่อนกระทำทุกอย่าง เช่นหยังเตรียมการไว้ก่อนวางแผนไว้ก่อน ก็สิบ่ยากถ้าบ่มีการเตรียมตัววางแผนไว้ก่อนปุ๊บปั๊บโลดนี่ก็รู้สึกว่า มันจะ บ่สมบูรณ์ปานใดจับหน้าทุยหลังจังซี่นะถ้าเราเตรียมตัวไว้ก่อนดีเฮาก็บ่มีปัญหา เตรียมตัวก่อนสิไป จังได๋ก็ฮู้ว่าทุกคนเฮาจะก้าวไปสู่ข้างหน้าชีวิตข้างหน้ามองบ่เห็นเอาปัจจุบันนี้ให้ดี ทำตัวให้ดี ประพฤติตัวให้ดีให้เป็นตัวอย่างที่ดีของลูกหลาน ของพ่อของแม่เป็นตัวอย่างที่ดีของ ผู้ที่อยู่รุ่นหลัง ซุมชนรุ่นหลัง นี่คือการกระทำของเฮา แล้วก็เป็นสิ่งที่ส่งผลไปสู่สัมปรายภพข้างหน้า บ่ว่าตั้งแต่ชาติหน้าหรือปัจจุบันนี้ก็ตาม อันนี้เอิ้นว่าคนโบราณ เตือนสติพวกหมู่เฮา คันสิไปทางหน้าให้หาห่มบังหัว เพิ่นว่า หาห่มเงาพ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่น้องญาติธรรม ถึงเวลาเฮาแล้วกะพี่น้องก็สิซอยเฮา คือเฮาซอยพี่ซอยน้อง ห่มเงาญาติพี่น้อง ห่มเงาครูบาอาจารย์ ห่มเงา ศีล ห่มเงาธรรมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คือเฮานี่กะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พอคือพ่อทานจังสี่กะเยี่ยวนี่ หรือว่าพระอาจารย์ทั้งวัดป่า ตอนนี้ก็สร้างพุทธรูป อันสร้างขึ้นมาเฮ็ดหยังไงแท้ไผสิไปดูกราบสมมติ สร้างขึ้นมานี่อนุสรณ์ พ่อใหญ่เคยสร้างอยู่บ่ เห็นแต่ทั้งเพิ่น ไปมุกดาหารองค์บักใหญ่อยู่เรื่องภูเขา ว่านี่คือพ่อทานกับผ้าสร้าง อาจารย์ทั้งวัดป่ากับผ้าสร้าง มีโอกาสเผาไปเฮ็ดน้ำเพิ่น บ่เสียหลาย เฮาเฮ็ดตามกำลังเฮามี เหือแห้งเฮาบ่ถึงกะซอยปูนซอยทราย ถ้าหากว่าเหือแห้งทั้งปูนทรายบ่มีกะซอยทั้งกำลังไปซอยหิ้วคุปูนซอยสมปูนเพิ่นจังมือสองมือจังซี่ นั่นคือเฮาได้เฮ็ดไว้ อย่างน้อยๆคือเฮาเตรียมตัวพร้อมเลย เตรียมตัวสิไปทางหน้า เตรียมพร้อมล่ะ เฮาก็ได้เฮ็ด ต่อไปก็ลูกหลานสิได้กราบ เอิ้นว่า อยู่แล้ว เฮ็ดเหยียบห้อยมือห้อยตีนไว้ให้ลูกได้กราบ ให้ได้ลูกหลานได้เห็น นี่คือห้อยมือห้อยตีนของพ่อใหญ่พี่ใหญ่บ้านบ้านย่างโยภาพ ชาวย่างโยภาพ มีครูบา อยู่แล้ว เฮ็ดเหยียบห้อยมือห้อยตีนไว้ให้ลูกได้กราบ ให้ได้ลูกหลานได้เห็น นี่คือห้อยมือห้อยตีนของพ่อใหญ่พี่ใหญ่บ้านบ้านย่างโยภาพ ชาวย่างโยภาพ มีครูบาอาจารย์วัดสองวัด ต่อไปลูกหลานก็สิมากราบห้อยมือห้อยตีนหมู่เจ้าและพากันจับปูนจับหินจับทรายอยู่ในถิ่นฐานแถวนี้ สร้างศาสนาวัตถุไว้ ลูกหลานสิได้กราบสักการะบูชา ไผบ่ฮู้หมู่เฮาก็ฮู้อยู่แก่ใจว่าเฮาได้เฮ็ดส่ำใด อันนี้เพิ่นว่าเตรียมตัวพร้อมสิไปข้างหน้า คันสิเที่ยวทางไกลไทยถงให้มีพร้อม คันสิขึ้นต้นไม้ ให้หาทางปองลง คันสิไปทางหน้าให้เลี้ยวหลังเบิ่งสากร มัวแต่กินหมากหว่ามันสิสาคำทาง คำว่ากินหมากหว่ามันสิสาคำทาง ยากว่าซั่นข่อยยากไปบ่ได้ดอกว่าซั่นยากลางเทื่อก็บ่ทันไปยังหนุ่มยังแน่นผู้เฒ่าไปโลดว่าซั่นเอาพ่อใหญ่มีแต่สุขพ่อใหญ่ใส่จังซี่นะเอาไปมามันก็ซ่าคำทางหมายถึงว่าเฒ่าแล้วคิดได้สิไปได้บ่บาดไปบ่ได้สิไปวัดจังไดสั่นรถรถดาวปวดขานั่งบ่ได้แต่เป็นหนุ่มน้อยก็ผัดว่าเจ้าของยังบ่ทันเฒ่าอ่าสุกหลังผู้เฒ่าใส่บัดเฒ่ามาแล้วก็ไปบ่ได้นั่นเพิ่นเอิ้นว่ามัวแต่กินมักว่ามันสิซ่าคำทางซ้ำมีเหือมีแห้งซ้ำมีครูบาอาจารย์พาเฮ็ดพาทำพาเฮ็ดเอาเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายกะขอแต่ว่าให้ได้เฮ็ดนำเพิ่นจังหน่อยสมมุติว่าคือจังซี่เนาะเพิ่นพาเฮ็ดมันแล้วเป็นเฮ็ดงานบางอย่างจังหน่อยเฮ็ดแล้วบัดเฮาสิบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นแบบว่าปีนั้นก่อนปีนั้นก่อนจะเฮ็ดหยังหลายแต่เฮ็ดยากแล้วยากซะบัดเพิ่นเฮ็ดแล้วบาดนี้เฮาสิบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นในส่วนนั้นถ้าเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่พาวไปเฮ็ดเพิ่นว่าอย่าประมาทอย่านัดวันประกันพรุ่งอย่ามัวแต่กินมักว่าเดี๋ยวก่อนข่อยยากอยู่เพิ่นว่ายากแฮงเพิ่นว่าเออมันก็ยากสู่คนถ้าบ่เสียสละเพิ่นจึงใส่คำว่าต้องเสียสละต้องตัดจึงคำใส่คำบุญนั่นว่าบุญหรือปุญญาแปลว่าตัดแปลว่าตัดแปลว่ากองแปลว่าสำลักแปลว่าอิ่มแปลว่าเต็มแปลว่าสุขเพิ่นว่าบุญจึงมีหลายประเภทหลายอย่างถ้าบ่ตัดตัดคือหยังเสียสละเวลายอมตัดเอ่อเสือกผูกข้อปอบุกศอกปอกซุบตีนตัดว่างสุขข้าวคันบ่ตัดมันไปบ่ได้สร้างความยากยากทุกคนคันบ่หาสะสมเสบียงใส่เจ้าของมันก็ไปบ่ได้อันนี้เว้าสู่กันฟังคำโบราณเป็นการเตือนสติญาติโยมทุกคนอาตมาเว้า